กรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ร่วมกับสมาคมสื่อช่อสะอาด เครือข่ายผู้ได้รับอนุญาตให้ทดลองประกอบกิจการกระจายเสียง ภายใต้การกำกับของสำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ หรือกสทช ขอนำท่านเข้าสู่รายการ พช.พบประชาชน ดำเนินรายการโดยนางสาวสาวิตรีอุดมพันธ์ นักประชาสัมพันธ์ชำนาญการ กรมการพัฒนาชุมชน เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังทุกท่านคะขอต้อนรับเข้าสู่รายการพช.พบประชาชนทางสถานีวิทยุปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี เอฟ เอ็ม เก้าสิบสามจุดเจ็ดห้า เมกะเฮิรตซ์ ทุกวันศุกร์ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที วันนี้ตรงกับวันศุกร์ที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กับดิฉันสาวิตรีอุดมพันธ์พร้อมกับความเคลื่อนไหวและความก้าวหน้าโครงการต่างๆภารกิจของกรมการพัฒนาชุมชนพร้อมสาระดีๆที่นำมาฝากคุณผู้ฟังทุกท่าน คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารผ่านทางสื่อสังคมออนไลน์ของกรมการพัฒนาชุมชนได้ทาง Facebook Fanpage ของหน่วยงานหรือทางเว็บไซต์กรมการพัฒนาชุมชน ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ดี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เราอยากให้คุณผู้ฟังนะคะเข้ามามีส่วนร่วมในการส่งเสริมในการสร้างอาชีพสร้างรายได้ให้กับชุมชนสำหรับวันนี้มีข่าวสารมาเล่าให้กับท่านผู้ฟังเช่นเคยค่ะภารกิจของผู้บริหารกรมการพัฒนาชุมชน เริ่มกันที่ข่าวแรกค่ะนายสุทธิพงษ์จุลเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานในการประชุมผู้บริหารขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืชอันเนื่องมาจากพระราชดำริสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีกรมการพัฒนาชุมชน เมื่อวันที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาณ ห้องสัมมนา สามศูนย์ศูนย์สาม ชั้น สาม กรมการพัฒนาชุมชนโดยมีนายสุรศักดิ์อักษรกุลรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนายไพบูลย์บูรณสันติผู้เชี่ยวชาญด้านการพัฒนาเศรษฐกิจฐานรากและประชารัฐนายภูสิทธิ์ลัทธิธนธรรมผู้เชี่ยวชาญด้านการบริหารทรัพยากรบุคคลและผู้บริหารข้าราชการกรมการพัฒนาชุมชนเข้าร่วม การประชุมผู้บริหารขับเคลื่อนการดำเนินงานโครงการดังกล่าวกำหนดขึ้นเพื่อรายงานผลการดำเนินงานความก้าวหน้าโครงการในช่วงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด ถึง สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบสี่ และร่วมพิจารณาหารือแนวทางการขับเคลื่อนงานให้สอดคล้องกับแผนแม่บทของอพสทระยะ ห้า ปีที่ เจ็ด ภายใต้ สาม กรอบการดำเนินงาน สาม ฐานทรัพยากรได้แก่ ทรัพยากรกายภาพ ทรัพยากรชีวภาพ และทรัพยากรวัฒนธรรมและภูมิปัญญา โดยกิจกรรมสนับสนุนการดำเนินงาน แปด กิจกรรมได้แก่ กิจกรรมปกปักทรัพยากร กิจกรรมสำรวจเก็บรวบรวมทรัพยากร กิจกรรมปลูกรักษาทรัพยากร กิจกรรมอนุรักษ์และใช้ประโยชน์ทรัพยากร กิจกรรมศูนย์ข้อมูลทรัพยากร กิจกรรมวางแผนพัฒนาทรัพยากร กิจกรรมสร้างจิตสำนึกในการอนุรักษ์ทรัพยากร และกิจกรรมพิเศษสนับสนุนการอนุรักษ์ทรัพยากร ทั้งนี้จากการประชุมคณะกรรมการและคณะทำงานจัดทำแผนแม่บท โครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ระยะ ห้า ปีที่ เจ็ด กลุ่ม จี สี่ กลุ่มการอนุรักษ์และการใช้ประโยชน์จากทรัพยากร เมื่อวันที่ แปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ประชุมมีประเด็นหลักในการเน้นกิจกรรม ศูนย์ข้อมูลทรัพยากร โดยขอให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดำเนินการพัฒนาการจัดการฐานข้อมูลให้สมบูรณ์เป็นปัจจุบัน และเชื่อมกับฐานข้อมูลทรัพยากรของอพสท เพื่อสนับสนุนเป้าหมาย คือพัฒนาบุคลากร เพื่ออนุรักษ์ทรัพยากรให้เกิดประโยชน์กับมหาชนชาวไทย และมีระบบข้อมูลที่สื่อถึงกันทั่วประเทศ นายสุทธิพงษ์จุลเจริญอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกล่าวว่า การรับสนองงานขับเคลื่อนโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เป็นดั่งการน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพล อดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสายตาพระเนตรอันยาวไกล ทรงห่วงใยพระสงฆ์นิกรไทยในทุกด้าน จวบจนในปัจจุบัน พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ ยังทรงดำเนินตามพระราชปณิธาน สืบสานรักษาและต่อยอด ในพระราชดำริการพัฒนาปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการตามพระราชดำริ และยังนานับประการที่ยังประโยชน์สู่ปวงชน กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ได้ทรงสานพระราชปณิธานต่อ โดยพระราชทานให้โครงการสวนพระองค์ สวนจิตรลดา เป็นผู้ดำเนินการจัดสร้างธนาคารพืชพันธุ์ขึ้น ตั้งแต่ปี พ.ศ. สองพันห้า ห้าร้อยสามสิบหก เป็นต้นมา การดำเนินงานโครงการอนุรักษ์พันธุกรรมพืช อันเนื่องมาจากพระราชดำริ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี กรมการพัฒนาชุมชน เป็นหนึ่งใน สองร้อยสี่ หน่วยงานที่ร่วมสนองพระราชดำริ โดยพื้นที่และกิจกรรมของโครงการได้ขยายและกระจายออกไปสู่ภูมิภาคต่างๆ จำนวน สิบหก แห่งได้แก่ ศูนย์ศึกษาและพัฒนาชุมชน สิบเอ็ด แห่ง ศูนย์การเรียนรู้ทุนชุมชน สาม แห่ง วิทยาลัยการพัฒนาชุมชน อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรี และส่วนงานพัฒนาชุมชนในศูนย์การพัฒนาเขาหินซ้อนอันเนื่องมาจากพระราชดำริ อำเภอพนมสารคาม จังหวัดฉะเชิงเทรา รวมทั้งมีแนวทางการดำเนินงานที่หลากหลายมากขึ้นโดยลำดับ อธิบดีพช.ตรวจเยี่ยมสนามสอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ศูนย์รังสิต จังหวัดปทุมธานี พร้อมให้กำลังใจผู้เข้าสอบพนักงานราชการ เมื่อวันที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ด้านนายสุทธิพงศ์กล่าวว่า จากที่คณะกรรมการดำเนินการสรรหาและเลือกสรรบุคคล เพื่อจัดจ้างเป็นพนักงานราชการทั่วไป ได้ประกาศรับสมัครบุคคล เพื่อสรรหาและเลือกสรรเป็นพนักงานราชการทั่วไปจำนวน สี่ ตำแหน่ง รวม ยี่สิบเจ็ด อัตรา ซึ่งปิดรับสมัครสอบไปเมื่อวันที่ แปด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สรุปยอดผู้สมัครสอบแข่งขันทั้งหมดจำนวน แปดพันเก้าสิบเก้า คน ซึ่งประกอบไปด้วย ตำแหน่งนักส่งเสริมการพัฒนาชุมชนจำนวน สองร้อยสิบห้า คน ตำแหน่งนักทรัพยากรบุคคลจำนวน สองร้อยยี่สิบสี่ คน ตำแหน่งนักวิชาการคอมพิวเตอร์จำนวน หนึ่งร้อยหกสิบสาม คน และตำแหน่งนักวิชาการพัฒนาชุมชนจำนวน เจ็ดพันสี่ร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ซึ่งการดำเนินการสรรหาและเลือกสรรบุคลากร เพื่อจัดจ้างเป็นพนักงานราชการทั่วไปนี้ เพื่อเป็นการสอดคล้องกับนโยบายของรัฐบาล ในการแถลงผลการประชุมครม.ณ ศูนย์แถลงข่าวรัฐบาล ตึกนารีสโมสร ทำเนียบรัฐบาล เมื่อวันที่ ยี่สิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ว่า มติครม.ได้รับทราบการเร่งรัดการสรรหา และบรรจุบุคลากรเข้ารับราชการ และสำรวจการจ้างงานเพื่อพนักงานราชการ จำนวนกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย อัตรา ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อเป็นการเพิ่มการจ้างงานจากผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า โดยกรมการพัฒนาชุมชนจะได้ประกาศรายชื่อผู้มีสิทธิ์เข้ารับการประเมินความรู้ความสามารถ ทักษะและสมรรถนะครั้งที่สองในภายหลังทางเว็บไซต์กองการเจ้าหน้าที่กรมการพัฒนาชุมชน หรือทางเว็บไซต์กรมการพัฒนาชุมชน ดับเบิลยู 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 ดอท ซี ดี ดี ดอท จี โอ ดอท ที เอช โดยขออย่าได้หลงเชื่อผู้ที่แอบอ้างว่าสามารถช่วยเหลือผู้ที่จะสมัครสอบให้สามารถเป็นผู้ที่สอบได้ โดยวิธีการต่างๆ หรือช่วยผู้เข้าสอบในขณะสอบให้ทำข้อสอบได้ เพราะในการดำเนินการสอบของกรมการพัฒนาชุมชน ได้มีการเพิ่มมาตรการป้องกันทุจริตให้เข้มงวดและเคร่งครัดมาโดยตลอด เพื่อให้การสอบเป็นไปด้วยความบริสุทธิ์ยุติธรรม ได้คนดีมีความรู้คู่คุณธรรม โปร่งใสและตรวจสอบได้ซึ่งมาตรการดังกล่าวจะครอบคลุมตั้งแต่ขั้นตอนการออกข้อสอบ การคัดเลือกข้อสอบ การพิมพ์ข้อสอบ การจัดสถานที่สอบ การคุมสอบ และการตรวจข้อสอบ ทั้งนี้สนามสอบมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ศูนย์รังสิตได้มีมาตรการการคัดกรองผู้เข้าสอบอย่างเคร่งครัด เพื่อป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้าโดยจะมีเจ้าหน้าที่คัดกรองตรวจวัดอุณหภูมิ บริการหน้ากากอนามัย สแกน คิว อาร์ Code ไทยชนะ บริการเจลแอลกอฮอล์ล้างมือ ทุกจุดทางบริเวณสนามสอบ และในห้องสอบ รวมถึงมีมาตรการเว้นระยะห่าง และทำความสะอาดพื้นที่อย่างสม่ำเสมออีกด้วย นอกจากนี้ กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย ขอแจ้งเตือนเกี่ยวกับการทุจริตในการสอบแข่งขัน ซึ่งมีทั้งโทษตามประมวลกฎหมายอาญาเช่นความผิดต่อตำแหน่งหน้าที่ ความผิดต่อเจ้าพนักงาน ความผิดฐานฉ้อโกง ความผิดฐานเป็นตัวการ ความผิดฐานเป็นผู้ใช้ และความผิดเป็นผู้สนับสนุน รวมถึงความรับผิดทางแพ่งตามประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ ที่จะต้องใช้ค่าสินไหมทดแทน กรณีเกิดความเสียหายจากการทุจริต ตลอดจนความผิดทางปกครอง หรือกรณีผู้กระทำผิดเป็นข้าราชการหรือเจ้าหน้าที่อื่นของรัฐซึ่งจะต้องรับโทษทางวินัยฐานทุจริตต่อหน้าที่ราชการ หรือประพฤติชั่วอย่างร้ายแรง ระดับโทษไล่ออกหรือปลดออกจากราชการ ดังนั้นหากพบเห็นหรือทราบพฤติกรรมดังกล่าว ขอให้แจ้งศูนย์ดำรงธรรม กรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทย หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก ศูนย์ สี่ เจ็ด และ ศูนย์ สอง หนึ่ง สี่ สาม แปด เก้า ศูนย์ ห้า ถึง เจ็ด โดยกรมการพัฒนาชุมชนจะดำเนินการทางกฎหมายอย่างเคร่งครัดต่อไป นี่ก็เป็นภารกิจของท่านอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนนะคะ พักสักครู่หนึ่งค่ะ เดี๋ยวกลับมารับฟังข่าวดีๆกันต่อค่ะ
สามสิบ สามสิบสามสิบ สิบคือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย พี่น้องชาวนาชาวสวนชาวไร่ จำสูตรเด็ดนี้ไว้ ใช้สู่เส้นทางความยั่งยืน ประยุกต์หลักทฤษฎีใหม่ พ่อหลวง จัดที่ดินเป็นส่วนให้สมดุล พอเพียง ให้มีแหล่งน้ำมีสวนไรนา ในรูปแบบที่เรียกว่า โคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอดศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล โคกหนองนาเน้นดินน้ำเพื่อชีวิต สร้างคุณภาพชีวิต พิชิต ความยากจนทฤษฎีใหม่ พ่อหลวงเพื่อปวงชน น้อมนำมาใช้ไม่สับสน ในโคกหนองนาโมเดล ที่โคกปลูกไม้ห้าระดับ ไม้สูงไม้กลางสลับไม้ต่ำไม้เตี้ยไม้ใต้ดินแม้หนองน้ำยังเป็นที่ทำกินกุ้งหอยปูปลามีสิ้นมีพืชน้ำได้ชื่นใจ ทฤษฎีใหม่คือทางรอดของชีวิต ฟื้นฟูเศรษฐกิจ และสังคมขึ้นใหม่ สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล สืบสานรักษาต่อยอด ศาสตร์พ่อหลวงไทย สร้างชีวิตใหม่ ด้วยโคกหนองนาโมเดล
จากภูมิปัญญาท้องถิ่นสู่การเป็นสินค้าคุณภาพ
จากการกระจายสินค้าออกจากชุมชน ขยายผลสู่การเป็นสินค้าโอท็อป
เชื่อมการท่องเที่ยวชุมชนอย่างยั่งยืนก้าวต่อไปคือพัฒนาผู้ประกอบการสู่ความเป็นมืออาชีพเสริมสร้างมูลค่าเพิ่มผลิตภัณฑ์โอท็อป
ยกระดับช่องทางการตลาดสู่สากล ทันกระแสเศรษฐกิจโลกและความต้องการผู้บริโภค
กรมการพัฒนาชุมชนพร้อมยืนเคียงข้างส่งเสริมชุมชนให้มั่นคงมั่งคั่งอย่างยั่งยืน
ข่าวต่อไปเป็นภารกิจของท่านรองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนค่ะ วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา นางวิไลวรรณ ไกรโสดา รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เป็นประธานพิธีเปิดโครงการพัฒนาประสิทธิภาพการประเมินบุคคล เพื่อเลื่อนขึ้นแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งที่สูงขึ้น ประเภทวิชาการ ระดับชำนาญการ และประเภททั่วไป ระดับชำนาญงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ รุ่นที่สอง และบรรยายในหัวข้อการเขียนผลงานทางวิชาการเพื่อเลื่อนขึ้นในตำแหน่งที่สูงขึ้น และการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน เพื่อการพัฒนาที่ยั่งยืน โดยมีนายนพรัตน์ดำรงทรัพย์ ผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่กล่าวรายงาน กลุ่มเป้าหมายประกอบด้วยข้าราชการในสังกัดส่วนกลาง และภาคใต้จำนวน สี่สิบห้า คน เป็นข้าราชการประเภทวิชาการระดับปฏิบัติการ ที่จะประเมินเลื่อนขั้นเป็นระดับชำนาญการจำนวน สามสิบแปด คน ข้าราชการประเภททั่วไประดับปฏิบัติงาน ที่จะประเมินเพื่อเลื่อนขึ้นเป็นระดับชำนาญงานจำนวน เจ็ด คน ดำเนินโครงการระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ โรงแรมมิราเคิลแกรนด์คอนเวนชั่น กรุงเทพมหานคร กรมการพัฒนาชุมชนได้มีการอนุมัติงบประมาณเพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจแก่ข้าราชการกลุ่มเป้าหมายที่คาดว่าจะมีคุณสมบัติก่อนเข้ารับการประเมินเป็นประจำทุกปี เพื่อสร้างความรู้ความเข้าใจในหลักเกณฑ์การประเมิน รวมทั้งแนวทางการจัดทำเอกสารผลงาน ประกอบการประเมินให้แก่ข้าราชการในสังกัด สำหรับผู้ที่มีหรือคาดว่าจะมีคุณสมบัติเข้ารับการประเมินเพื่อเลื่อนขึ้นแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการ ระดับชำนาญการ และประเภททั่วไประดับชำนาญงาน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะของข้าราชการในสังกัดเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และวิธีการประเมินบุคคลเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการและประเภททั่วไป รวมทั้งปัญหาอุปสรรคต่างๆที่เกิดขึ้นจากการปฏิบัติงานจริง และเพื่อพัฒนาการประเมินบุคคลเพื่อเลื่อนขึ้นแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการและประเภททั่วไปให้มีประสิทธิภาพ สามารถนำเอกสารผลงานประกอบการประเมินไปเผยแพร่และใช้ประโยชน์ในการพัฒนางานต่อไป เพื่อให้มีข้าราชการมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักเกณฑ์และแนวทางการจัดทำเอกสารประกอบการประเมินบุคคลเพื่อแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งประเภทวิชาการและประเภททั่วไป และสามารถนำไปใช้ในการจัดทำเอกสารผลงานได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสามารถนำไปเผยแพร่และใช้เป็นแนวทางการพัฒนางานและเป็นตัวอย่างในการจัดทำเอกสารผลงานให้กับผู้ที่มีคุณสมบัติเข้ารับการประเมินในรอบต่อไป พช.เดินหน้ากระตุ้นเศรษฐกิจชุมชน ขับเคลื่อนเพิ่มศักยภาพผลิตภัณฑ์ชุมชนและอาหารพื้นถิ่น ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี สร้างโอกาส สร้างอาชีพ สร้างรายได้แก่ชุมชนอย่างยั่งยืน วันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมานายสุทธิพงษ์จุลเจริญ อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน มอบหมายให้นายสุรศักดิ์อักษรกุล รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมทดสอบตลาด โครงการเพิ่มศักยภาพผลิตภัณฑ์ชุมชน และอาหารพื้นถิ่น ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี พร้อมด้วยนายธีรชัย ลิขิตสมบูรณ์ รองประธานบริหารศูนย์การค้า เจ เจ มอ โดยมีนายวรงค์แสงเมือง ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมภูมิปัญญาท้องถิ่น และวิสาหกิจชุมชน นายนพรัตน์ธำรงทรัพย์ ผู้อำนวยการกองการเจ้าหน้าที่ นายสมชายหิริกุลสวัสดิ์ ผู้อำนวยการกลุ่มพัฒนาระบบบริหาร นายพัลลภตันจนิยพร ผู้อำนวยการกลุ่มงานวิเทศสัมพันธ์ รักษาราชการแทนผู้อำนวยการ เข้าร่วมโครงการครั้งนี้ ซึ่งเป็นการขับเคลื่อนกิจกรรมทดสอบตลาดให้กับผลิตภัณฑ์ที่ผ่านการพัฒนายกระดับผลิตภัณฑ์ จากหมู่บ้านชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี จำนวน ยี่สิบเก้า จังหวัด รวมทั้งสิ้น แปดสิบเจ็ด ผลิตภัณฑ์ พร้อมทั้งเดินชมบูธผลิตภัณฑ์ณลานโปรโมชั่น ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้า เจ เจ มอ เขตจตุจักร กรุงเทพมหานคร ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม ส พันห้าร้อยหกสิบสี่ นายสุรศักดิ์อักษรกุล รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนกล่าวว่า การจัดงานในครั้งนี้คาดว่าจะมียอดขายไม่ต่ำกว่า หนึ่งล้านสองแสนบาท ซึ่งเป็นการเปิดตลาดใหม่ให้แก่ผู้ประกอบการจากชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถี ได้มีโอกาสที่จะขยายกลุ่มลูกค้าได้มากขึ้น และได้นำประสบการณ์ครั้งนี้ไปในการพัฒนาผลิตภัณฑ์และแผนการตลาด ให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่หลากหลายผ่านการใช้อัตลักษณ์ของท้องถิ่นมาสร้างมูลค่า และยกระดับให้มีคุณภาพมาตรฐาน สอดคล้องกับความต้องการของลูกค้าในเขตเมือง นำมาจัดแสดงและจำหน่ายในพื้นที่เขตเมือง โดยเฉพาะในห้างสรรพสินค้าที่มีประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยเป็นจำนวนมาก เป็นการสร้างโอกาสจัดหาพื้นที่จำหน่ายสินค้า เพื่อเพิ่มช่องทางการกระจายสินค้าให้แก่ผู้ประกอบการโอท็อป สร้างอาชีพ เชื่อมโยงเครือข่าย และต่อยอดการค้า สร้างงาน สร้างอาชีพ สร้างรายได้ให้ประชาชน รวมถึงสร้างรายได้กระตุ้นเศรษฐกิจ ให้เกิดการหมุนเวียนการใช้จ่ายภายในประเทศ และสร้างรายได้ให้กับประชาชนอย่างยั่งยืน จึงขอเชิญชวนให้พี่น้องประชาชนทุกท่าน ร่วมงานร่วมอุดหนุนเลือกซื้อสินค้าของคนไทยจากชุมชนแหล่งท่องเที่ยวโอท็อปนวัดวิถีที่มีความหลากหลายและมีความน่าสนใจ รวมถึงยังมีการจับรางวัลชิงโชคแก่ผู้ที่เข้าร่วมงาน ระหว่างวันที่ สิบเจ็ดถึงยี่สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ลานโปรโมชั่นชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้า เจ เจ มอลล์ ตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบเก้านาฬิกา เพื่อให้ทุกท่านได้เป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนสินค้าชุมชนและช่วยเหลือให้เศรษฐกิจของประเทศไทยมีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนต่อไป นายนิวัฒน์น้อยผาง รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เป็นประธานเปิดโครงการและบรรยายพิเศษในหัวข้อ กรอบความคิดเกี่ยวกับทิศทางและนโยบายของกรมการพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานไตรมาส สามถึงสี่ ในการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการตรวจติดตามผลการดำเนินงาน หน่วยรับตรวจรายไตรมาส หนึ่งถึงสอง เขตตรวจราชการที่ เก้า กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก สอง ที่จังหวัดสระแก้ว เมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมา ณ ห้องประชุมบูรพาชั้น สี่ ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว สำนักตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน กระทรวงมหาดไทย ดำเนินโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ ตรวจติดตามผลการดำเนินงานหน่วยรับตรวจรายไตรมาส หนึ่งถึงสอง เขตตรวจราชการที่ เก้า กลุ่มจังหวัดภาคตะวันออก สอง ซึ่งได้รับเกียรติจากนายนิวัฒน์น้อยผาง รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน เป็นประธานเปิดโครงการ และบรรยายพิเศษในหัวข้อ กรอบความคิดเกี่ยวกับทิศทาง และนโยบายของกรมการพัฒนาชุมชน ประจำปีงบประมาณ สองพัน พันห้าร้อยหกสิบสี่ พร้อมแนวทางการขับเคลื่อนการดำเนินงานไตรมาส สามถึงสี่ โดยมีนางสาวเบญจมาศวงศ์สุวรรณ ผู้ตรวจราชการกรมการพัฒนาชุมชน เขตตรวจราชการที่ เก้า เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการ ตรวจติดตามผลการดำเนินงานของหน่วยรับตรวจรายไตรมาส และมีพัฒนาการจังหวัด ผู้อำนวยการกลุ่มงาน และนักวิชาการพัฒนาชุมชนจังหวัดที่รับผิดชอบงานตรวจราชการ เขตตรวจที่ เก้า จำนวน ห้า จังหวัด ได้แก่สระแก้ว นครนายก ปราจีนบุรี จันทบุรี และตราด กลุ่มเป้าหมายจำนวน สี่สิบ คนเข้าร่วมประชุมโดยพร้อมเพรียงกัน นายนิวัฒน์น้อยผาง รองอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ได้เน้นย้ำทิศทางการทำงานในพื้นที่ แก่ผู้เข้าร่วมประชุมในครั้งนี้ว่าขอให้จังหวัดมีการสื่อสารทิศทาง และนโยบายกรมการพัฒนาชุมชนที่ถูกต้องชัดเจน มีการขับเคลื่อนงานพัฒนาชุมชน สู่การปฏิบัติ และเกิดการพัฒนาที่ยั่งยืน ยึดหลักบวร บ้านวัด ราชการ บรม บ้านราชการ มัสยิด ครบ คริสต์ ราชการ บ้าน ในการพัฒนาตามที่อธิบดีกรมการพัฒนาชุมชนได้มอบไว้ และยึดสถาบันหลักของชุมชนและท้องถิ่นเป็นภาคีเครือข่ายในการทำงาน ยึดหลักคุณธรรมในการทำงาน นำไปสู่การพัฒนาสังคมอุดมคติ สร้างความรักสามัคคีในหมู่ประชาชน และน้อมนำศาสตร์พระราชาเข้าใจเข้าถึงและพัฒนามาเป็นกระบวนทัศน์ในการทำงาน มุ่งเน้นการทำงานแบบผสมงานประสานใจ ตระหนักว่าจุดยืนการพัฒนาชุมชนคือหมู่บ้าน จะทำกิจการงานใดให้ยึดชุมชนเป็นที่ตั้งเน้นย้ำการสร้างศรัทธาในการทำงานร่วมกับชาวบ้าน และการเข้าใจเข้าถึงในปัญหาความต้องการที่แท้จริงของประชาชน มุ่งช่วยคนที่เป็นกลุ่มเปราะบาง ดังเช่นที่ดอกเตอร์ยุวัฒน์ วุฒิเมธี อดีตอธิบดีกรมการพัฒนาชุมชน ได้ยกตัวอย่างจุดกำเนิดการพัฒนาชุมชนในประเทศอังกฤษว่ามีการใช้หลักการพัฒนาชุมชนในประเทศอาณานิคม ให้ประชาชนสามารถดำรงชีวิตในถิ่นฐานอย่างมีความสุข เพื่อลดการย้ายถิ่นฐานของอาณานิคมเข้าประเทศอังกฤษ เช่นเดียวกับประเทศไทยในขณะนี้ที่ต้องประสบกับภาวะโลกาภิวัตน์ การพัฒนาชุมชนจึงเป็นส่วนสำคัญในการพัฒนาศักยภาพของมนุษย์ให้ครบถ้วนถึงความพร้อมในทุกด้าน เพื่อที่จะสามารถจัดการกับปัญหาและความต้องการต่างๆของตนเองได้ดังนั้นการดำเนินงานด้านการพัฒนาชุมชนเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อน และต้องการผู้ปฏิบัติงานที่มีสมรรถภาพ เป็นผู้ที่ประกอบไปด้วยองค์ความรู้ทั้งในด้านศาสตร์และศิลป์เพื่อทำงานร่วมกันกับประชาชนและชุมชน เช่นโครงการพัฒนาพื้นที่ต้นแบบ การพัฒนาคุณภาพชีวิต ตามหลักทฤษฎีใหม่ ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดล ก็เป็นโครงการหนึ่งที่เราใช้หลักการพัฒนาชุมชนอย่างแท้จริง
ถ้านิยามของความสุขคือ
กินของอร่อย
ไปเที่ยว
ช้อปปิ้ง วันหยุดนี้ให้ความสุขของคุณกลายเป็นความสุขของใครอีกหลายคน แวะมาชิมอาหารท้องถิ่นช็อปสินค้าจากภูมิปัญญาพื้นบ้าน
กระจายรายได้สู่ สามพัน กว่าชุมชน เพื่อลดความเหลื่อมล้ำช่วยเศรษฐกิจฐานรากอย่างยั่งยืน
สัมผัสเสน่ห์ของชุมชน เรียนรู้วิถีชีวิตและเรื่องเล่า ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปนวัตวิถี ยุทธศาสตร์ของกรมการพัฒนาชุมชน พร้อมยืนเคียงข้าง ส่งเสริมชุมชนมั่นคง มั่งคั่ง อย่างยั่งยืน
ที่จบไปนั้นเป็นรายการพช.พบประชาชน ออกอากาศผ่านสถานีวิทยุกระจายเสียง เครือข่ายสมาคมสื่อช่อสะอาด สี่ร้อยยี่สิบเอ็ด สถานีทั่วประเทศ เศรษฐกิจฐานรากมั่นคง และชุมชนพึ่งตนเองได้ ภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ท่านสามารถติดตามรับฟังทางสถานีวิทยุแห่งนี้ได้ ทุกวันศุกร์เวลา สิบแปดนาฬิกาถึง สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที สำหรับวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุข สวัสดีค่ะ
เราทำไม่รำไรสร้างไว้ยิ่งกว่าเก่า สร้างไว้ยิ่งกว่าเก่าเกิดความสมบูรณ์พูนสุขสันต์เราร่วมกันช่วยปกครองท้องถิ่นเรารักแรงแบ่งเบาเพราะเราสามัคคี